สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับเตือนภัยฮะมีคนไปหลอกซื้อไข่ แต่ว่าไม่ยอมจ่ายเงินสิครับคือที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับมีผู้ก่อเหตุนะทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาซื้อไข่ครับที่ร้านแผงไข่สดแห่งหนึ่ง บริเวณปากซอยถนนเทศบาล1ซอย17ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะฮะ คือเจ้าของร้านเขาเล่าว่าเหตุเกิดช่วงเช้าวานนี้ครับ แล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นชาย ขับรถกระบะสภาพเก่ามาสั่งไข่75แผงราคากว่า 8,000 บาท เมื่อยกไข่ขึ้นรถนะครับแต่กลับไม่มีเงินสดจ่ายพยายามบ่ายเบียงพร้อมกับมีการสตาร์ทรถขับหลบไป ทำให้ขณะนี้นะครับเดือดร้อนมากเพราะว่าเงินลงทุนเนี่ยคือว่าเขาต้องไปกู้มาสิครับ หากว่าเพื่อนๆนะครับมีเบาะแสนะฮะสามารถแจ้งไปได้ที่ สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทีมข่าวติดต่อไปยังที่พันตำรวจเอกสุรกิจอินอ่ำนะครับ ท่านบอกว่าหลังจากที่ว่าผู้เสียหายก็มาแจ้งความนะได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่รถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยหลบหนีไปนะครับ